อันนี้จุดพลุใช่ไหมคะ อันต่อไปอันนี้จุดประทัด ก็จะเป็นกลุ่มเด็กๆ
ค่ะ
แล้วจุดประทัดเล่นกันนะคะ ตอนช่วงปีใหม่ ปรากฏว่ามีเพื่อนบ้านเขาก็รำคาญเด็กจุดประทัดเนี่ยเอาปืนออกมายิงเลยแต่ว่าเป็นการยิงขู่นะคะเนี่ยเอาก็ชักปืนยิงขึ้นฟ้าไปสี่นัดใช่ไหมคะ
โอ้โฮ ค่ะ
ก็คือไม่ได้โดนใคร แต่พ่อเด็กเขาไม่พอใจ เขาก็มาถามมือยิงบอกทำไมต้องทำขนาดนี้ทำไมต้องยิงด้วยนะคะ
อืม อืม
ก็เลยเกือบจะมีเรื่องกันไปดูคลิปนี้ค่ะ
ไว้ พี่ยิงปืนเรื่องอะไร
เฮ้ย ก็พี่ก็ตกใจ
เอาเด็กมันจุดประทัดมีแต่เด็กดู
พี่ก็ไม่รู้
เอาดูอ่ะไม่รู้เดี๋ยวเจอกันเอาไม่ได้ว่าอะไร
พี่ก็ไม่พี่ก็ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้
พี่เดินมายิงปืนมันไม่ถูกเลย ยิงปืนเรื่องอะไร พูดมายิงปืนเรื่องอะไรกลางวันแสกๆมีแต่เด็ก
ผมก็ไม่รู้
ไม่ไม่ต้องเข้ามาดิ
ไหนปืนเนี่ยผมไม่มี
นี่ไงในเอวเปิดดิเปิดดิ
ไม่มี
อย่าออกลูกนักเลง
โอ้โหโอ้โหนี่นี่นี่เกือบแล้วเกือบนี่ต้องมีคนมามากันละให้อยู่ห่างๆกันกลัวเดี๋ยวจะบานปลายนะคะ
อืม
คลิปนี้พ่อของเด็กเขาเอามาโพสต์ลงโซเชียลค่ะคุณผู้ชมก็เป็นเหตุการณ์ที่เจ้าตัวเนี่ยไปโต้เถียงกับเพื่อนบ้านก็คือคนที่ใส่เสื้อสีเขียวเหตุเกิดกลางถนนเข้าซอยในหมู่บ้านเลยนะคะซึ่งในคลิปเนี่ยทางเพื่อนบ้านเขาก็ปฏิเสธคือเขาพยายามจะบอกว่าเขาไม่มีปืน
เอาเด็กมันจุดประทัดมีแต่เด็กดู เอาดูอ่ะไม่รู้เดี๋ยวเอวดิ เปิดเอวดิ ไม่ยิงปืนเรื่องอะไร ไม่ยิงปืนเรื่องอะไรครับนักเลงครับ
อา
แล้วทั้งสองฝ่ายก็สุดท้ายก็เลยอ่ะแยกออกจากกัน
นักเลงมีคนเดียวมั้งปืน มายิงปืนเรื่องอะไรครับ
เหตุเกิดที่ชุมชนวัดม่วงน้อยหมู่ที่สามตำบลบ้านครัวอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะคะก็เป็นชุมชนที่มีบ้านเรือนอยู่กันหนาแน่นนะทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุเนี่ยไปคุยกับเจ้าของคลิปคือคุณธินกรหรือคุณเบียร์อายุสามสิบห้าปีคุณเบียร์ก็เล่าบอกว่าช่วงบ่ายโมงของวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาตัวเองก็ซื้อประทัดพลุดอกไม้ไฟมาจะมาจุดฉลองในช่วงคืนเขาดาวนะคะทีนี้ตอนเย็นๆเนี่ยลูกชายกับเด็กข้างบ้านก็เอาประทัดมาจุดเล่นกันก่อนที่หน้าบ้าน
ไม่ใช่เมาเมาและเก่งครับนี่ครับยิงปืน นี่ครับมีแต่เด็กครับ
สักพักเดียวมีเสียงปืนดังขึ้นตัวเองก็เลยเดินออกจากบ้านมาเห็นเพื่อนบ้านคนนี้กำลังเก็บปืนพกเข้าที่เอวก็เลยเดินเข้าไปถามเหตุการณ์ก็ปรากฏตามในคลิปเลยนะคะขณะที่เพื่อนบ้านคนดังกล่าวมีอาการเมาจึงคิดว่าน่าจะเกิดจากความรำคาญที่เด็กมาจุดประทัดเสียงดังเพราะตัวเขาก็ไม่เคยมีปัญหากับชายเพื่อนบ้านคนนี้มาก่อนหลังเกิดเหตุจึงไปแจ้งความที่สภ.บ้านหมอเพราะคิดว่าเป็นการไม่สมควรที่อีกฝ่ายยิงปืนเนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีเด็กวิ่งเล่นกันกระสุนอาจจะพลาดไปถูกเด็กและชาวบ้านได้ค่ะ
เข้าไปนอน ลูกอ่ะมันก็มาจุดประทัดกันอยู่หน้าบ้าน แล้วผมก็ ออกมาดูไงแปลกใจมันไม่ใช่เสียงประทัดแล้ว มันเป็นเสียงปืนแล้วปัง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 เงี้ย ผมก็ออกมาดูก็เจอพี่พี่คนหนึ่งอ่ะ เขากำลังเก็บปืน ผมก็ถามเขาว่า พี่ยิงปืนทำไม
เรามีปัญหากันมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยคุยกันแม้แต่คำเดียวเมา เมาแน่นอน เพราะว่าผมเห็นเขากินเหล้ากัน
อะเมาเป็นเหตุสังเกตได้ก็คือพอเมาทีนี้อาจจะขาดสติไหมแต่ว่าจริงๆก็คือต่างฝ่ายสุดท้ายต่างก็ยกมือขอโทษนะคะก็คือตัวตัวเด็กๆที่จุดประทัดเนี่ยน้องก็เข้าไปนี่ค่ะยกมือไหว้เห็นไหมคะอ่าจบกันเถอะนะจบกันด้วยดีนะก็ยกไม้ยกมืออ่าแล้วก็จะมีผู้ใหญ่นะคอยคอยกันด้วยเพื่อความปลอดภัยจบกันไปจบกันไปนะพี่เพื่อนบ้านที่เป็นมือยิงก็เดินกลับไปนะคะทีนี้ฝั่งผู้เห็นเหตุการณ์เขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกตัวเขาเนี่ยกำลังหยอดเหรียญกดน้ำที่หน้าบ้านคนที่ยิงเลยเขาเห็นจริงๆว่าผู้ก่อเหตุยิงปืนที่หน้าบ้านสองนัดหลังกดน้ำเสร็จผู้ก่อเหตุเดินตามมาแล้วชักปืนออกมายิงหน้าบ้านอีกสองนัดโดยไม่รู้เหมือนกันว่ายิงเพราะอะไรค่ะ
ค่ะ อ๋อขอโทษค่ะ
ก็ ผมไปกรอกน้ำพอดีหันหลังอยู่แล้วพักผมเห็นเขายิงปืนมายิงปืนขึ้นฟ้าสองนัด เราเห็นตอนยิงเนี่ย เห็นครับผมหันไปเขายิงนัดก่อนแล้วผมก็หันไปดู แล้วเขาก็ยิงนัดหนึ่งผมกรอกน้ำเสร็จเขาก็เดินตามผมมาไงเดินตามแล้วมายิงตรงนี้อีกสองนัด
อ่ะแต่ประเด็นคือแม้จะจบลงแล้วเด็กขอโทษแยกย้ายกันแล้วแต่พยานเขาเห็น
อืมว่ายิงจริง
ยิงจริง ก็ผิดจริงค่ะเพราะนั้นมันไม่ได้จบมันต้องโดนโดนดำเนินคดีนะ
ค่ะ อา
ก็ที่เห็นคือทางตำรวจผู้กำกับการสภ.บ้านหมอก็บอกว่ามีการมาแจ้งเหตุใช่ไหมคะเพราะว่าพ่อเด็กเข้ามาแจ้งความด้วยเจ้าหน้าที่สายตรวจชุดสืบสวนสภ.บ้านหมอเขาก็เลยอ่ะไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุก็คือนายวสันต์อายุสี่สิบหกปีนายวสันต์เนี่ยอยู่ในบ้านเจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมอยู่สิบห้านาทีก็เอาตัวออกมาตกลงมีปืนไหมที่พ่อเด็กเขาบอกคุณเหน็บปืนไว้ที่เอวอ่ะ
อา
ก็มีปืนจริงๆนะคะก็เจอปืนด้วยค่ะเป็นปืนลูกโม่จุดสามแปดบรรจุกระสุนหกนัดก็เลยคุมตัวพร้อมอาวุธมาที่โรงพักก่อนสุดท้ายเจ้าตัวยอมรับยิงปืนจริงเพราะมีคนมาจุดประทัดแล้วขว้างมาที่หน้าบ้านตัวเองส่งเสียงดังทำให้โมโหเลยเอาปืนออกมายิงสี่นัดนะคะอ้าวเบื้องต้นเจ้าตัวก็ไม่ได้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวแล้วก็บอกว่าเรื่องมันจบแล้วก็ถูกดำเนินคดีไปซึ่งมันก็แทบไม่ต่างกับที่เราเตือนเรื่องการยิงปืนขึ้นฟ้านั่นแหละ
ค่ะ อา ใช่ค่ะ
นี่ยิงออกไปถึงสี่นัด
เออ
แล้วสี่นัดนั้นไม่รู้ไปตกบ้านใครตรงไหนหรือจะไปโดนใครไหมอะค่ะเพราะฉะนั้นไม่ได้เลยคือถ้าเสียงประทัดรบกวนดังไปบอกกันดีๆเพื่อนบ้านกันเนาะดีกว่า
ค่ะ อื ม ใช้ปืนมันดูรุนแรงกว่าด้วย
รุนแรงดีที่เด็กๆเนี่ยไม่เป็นอะไรนะ
ค่ะ อะ เหตุการณ์นี้จบลงด้วยดี จับได้นะคะ